สวัสดีค่ะ แบ่งปันการกดจุดสัญญาณ เพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะนะคะ ปวดหัวเวียนหัวนะคะ จุดแรกที่เราจะกดนะคะเพื่อน ที่จุดกำด้นนะคะ ตรงกึ่งกลางศีรษะนะคะ ให้ผู้ถูกนวดเงยหน้าเล็กน้อยนะคะ กดแช่ไว้ 30 วินะคะ ค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะเพื่อน จุดถัดไปนะคะจะเป็นไหล่ผมนะคะ ซ้ายขวานะคะ เราสามารถใช้2มือกดพร้อมกันเลยนะคะ น้ำหนักอยู่ตรงนิ้วโป้งนะคะ กดยกขึ้นไปนิดนึงนะคะเพื่อนยกนะคะ ค่ะ นี่คือจุดที่2นะคะ ถ้าคนที่มีอาการปวดหัวอยู่แล้วนะ เขาจะรู้สึกได้นะคะ เพราะว่ามันจะแล่นเนาะ กดจุดสัญญาณแล้วมันจะรู้สึกแล่นไปถึงจุดที่เขามีปัญหานะคะ ค่ะ แต่เคสนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องปวดศีรษะอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีอาการเร็ว นะคะ เร็วต่อ การสัมผัสของเรานะ แล้วก็หลังกกหูนะคะเพื่อน นะคะ หลังกกหูนี่จุดที่4นะคะ ค่ะ กดพร้อมกับคลึงนะคะ คนที่ปวดหัวนะคะ เขาจะรู้สึก จี๊ดเลยนะคะ มันจะวิ่งขึ้นนะคะ จุดที่เขามีปัญหานะคะ ค่ะ แต่คนที่ไม่ค่อยมีอาการปวดหัวในเวลาที่เรากดมันก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่เคสนี้ค่ะ เขามีอาการปวดศีรษะอยู่แล้วค่ะ เขาจะไวต่อ ความรู้สึกที่เรากดไปเนาะ ก็ให้เรานะคะ นวดคลึงขมับแล้วก็ศีรษะเยอะๆนะคะเพื่อน ค่ะ คลึงเป็นวงกลมแต่ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ หลังใบหู ไรผมทั้งหมดเลยนะคะ ไล่ขึ้นไป เหนือใบหูนะคะ ค่ะ คลึงลักษณะ กดกดนิดนึงนะคะ ค่ะ ตรงช่วง กกหูนะคะเพื่อน อันนี้เป็นการสาธิตเนาะ แต่เวลาเรากดจริงนะคะ เพื่อนก็แช่ไว้นะคะ สัก 20 วินะคะเพื่อน ค่ะ แล้วก็คลึงเป็นวงกลมนะคะ เหนือคิ้ว นะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วไปเลยนะคะ คลึง ค่ะ การนวดแบบนี้นะคะ มันจะช่วย ผ่อนคลายความปวดศีรษะ นะ เป็นการรีแลกซ์เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไมเกรนก็เราจะเน้นข้างที่เราเป็นนะคะ หลังจากเรานวดท่าทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ไปโฟกัสในข้างที่เขาปวดไมเกรนนะ เวลาเราจะนวดนะคะ ค่ะ แต่แค่เรานวดแค่นี้นะคะ อาการปวดศีรษะ จะเป็นไมเกรนหรือปวดศีรษะธรรมดานะคะ ก็ช่วยผ่อนคลายได้มากเลยนะคะ